มีความคืบหน้าในเรื่องของคุณแม่คุณแตงโมค่ะ มีการพูดถึงขึ้นมาว่าบังแจ๊คเนี่ยมีการโอนเงิน
ค่ะ
300,000 ให้
อืม
หลายคนก็สงสัยว่าปมนี้ทำไมต้องโอนเงิน 300,000 มา เป็นเรื่องอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
รวมถึงประเด็นที่มีการสอบสวนถึง 30 ประเด็นเลย คุณตำรวจก็มีการชี้แจงออกมานะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ช่วงเวลาประมาณ 13:50 น.ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนนะคะ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเมืองทองธานี หลังจากที่พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง ได้ทำการสอบปากคำนางพนิดาศิระยุทธโยธิน หรือคุณแม่ของคุณแตงโมยาวนานกว่า 3 ชั่วโมงค่ะทางด้านคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่าสาเหตุที่คุณแม่ยอมส่งโทรศัพท์มือถือให้กับบังแจ็คเพราะเชื่อว่าสามารถช่วยปลดล็อกโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมได้โดยยืนยันค่ะว่าไม่มีเรื่องเงินค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซื้อโทรศัพท์มือถืออย่างแน่นอน นอกจากนี้ค่ะเมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลแล้วก็พร้อมที่จะเปิดข้อมูลหลักฐานสำคัญทุกอย่างแต่ในขณะนี้นาฬิกากับสร้อยคอของแตงโมเนี่ยหายไปและอยู่ระหว่างการติดตามสิ่งของที่สูญหายนี้มากกว่าที่จะให้น้ำหนักกับพยานหลักฐานต่างๆที่บังแจ๊คกล่าวอ้างค่ะโดยทางนี้นะคะในวันที่ 9 มิถุนายนก็คือพรุ่งนี้ก็จะไปร้องเรียนกับแพทยสภาให้ตรวจสอบจริยธรรมแพทย์คนหนึ่งที่ให้คำแนะนำพนักงานสอบสวนในคดีนี้จากนั้นค่ะจะเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดกับเอกชนรายหนึ่งด้วยเกี่ยวกับเรื่องคราบเลือดที่พบบนเรือที่กองบังคับการปราบปรามค่ะส่วนทางด้านคุณแม่นะคะก็ออกมาเปิดเผยว่าไม่ทราบว่าในประเทศไทยมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถกู้โทรศัพท์มือถือได้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยได้ติดต่อกับบริษัทซึ่งเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือเพื่อให้กู้โทรศัพท์มือถือแล้วส่วนการที่บังแจ๊คเนี่ยอ้างว่าได้โอนเงินจำนวน
อืม ค่ะ
300,000 บาทให้นั้นไม่ได้เป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์แต่อย่างใดค่ะแต่เป็นการโอนเงินระหว่างประเทศผ่าน Western Union ให้กับพยานคนหนึ่งในคดีที่ได้มาเล่าความจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทราบแต่ไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดว่าเป็นใครค่ะซึ่งขณะนี้บังแจ๊คก็ยืนยันนะคะว่าจะส่งโทรศัพท์คืนกลับมาให้โดยในโทรศัพท์มือถือจะไม่มีภาพโป๊หรือว่าข้อมูลที่ไม่เหมาะสมแต่อย่างใด
ค่ะ
แต่คุณแม่ค่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าการส่งมือถือให้บังแจ๊คนั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะทุกสิ่งที่ทำอยากรู้ความจริงก็เท่านั้นค่ะส่วนทางด้านพลตำรวจโทกรชัยก็เปิดเผยบางช่วงนะคะว่าสำหรับทั้ง 30 ประเด็นที่ได้สอบปากคำนั้นก็ได้รับคำตอบที่ชัดเจนในทุกประเด็นส่วนจะมีการซื้อขายโทรศัพท์หรือไม่นั้นยังไม่ทราบในเรื่องนี้แต่ถ้ามีการซื้อขายก็ไม่เกี่ยวข้องกับคดีแต่อย่างใดค่ะอีกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ก็สอบเฉพาะในประเด็นที่มีการนำภาพในโทรศัพท์มือถือของแตงโมมาเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์เท่านั้นส่วนสำนวนคดีหลักเป็นอำนาจการสอบสวนของตำรวจภูธรภาค 1ซึ่งเป็นคนละคดีกันค่ะ